ตัวของเราเทพประธาน ไม่เคยต้องการ อะไร องค์เทพราชรักใคร ก็สุขสบายเกินคุ้ม แต่ดู เชษฐา เทพฤทธิ์กำลัง จะคิดก้าวหน้า รู้สึกจะมี ที่ท่า มีตัณหา ห่อหุ้ม
องค์พระ ลานหลวง ดวงพรมีฐานันดร เป็นลาน แอบหลงรักเทพประธานอยากขึ้นพานขึ้นภูมิ
เราในนามณรงค์ศักดิ์ เป็นคนที่มี หลักเกณฑ์ รักเทพประธาน อยากจะเห็น ให้เขาเป็น กษัตริย์หนุ่ม ไม่ชอบองค์ เทพฤทธิ์เพราะเฝ้า แต่คิดเกเร กลัวเป็นเจ้านาย บายเบ ไม่กล้าจะเท จะทุ่ม
กลัวมีเหตุการณ์ปรากฏ หวัง คิดกบฏชิงสมบัติ องค์เทพฤทธิ์ คิดทางลัดอยากเป็นกษัตริย์ คิดซุ่ม คุณนางดี ก็มีอยู่ทั่ว คุณ นางชั่ว ก็ชม
หลบ
บังคมพระเจ้าค่ะ
เจอสุขจากน้องพี่
ถวายบังคมเพคะ
มาทุกคน ครบทุกคนแล้ว ขอบใจมาก ที่มาเข้าเฝ้าข้าพเจ้าเทพราชณวันนี้ ดังคำดำรัสเอาไว้ ที่เรียกมาทุกคน ก็เนื่องด้วย เพื่อสนองพระประสงค์ ขอบคุณนะครับ
ก็ สอนรามรับรางวัลไปด้านนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอลากันสักนิดนะครับกราบขอบคุณครับ มอบรางวัลนะครับพี่น้องที่มาจากตลาดสี่มุมเมือง ครับทางด้านโดยก็มอบกับมนเสก
เนื่องด้วย
ครับขอบคุณครับ
เพื่อสนองพระประสงค์ ขององค์พ่ออยู่หัว ที่อยู่ในพระบรมโกศ ก่อนพระองค์ท่าน จะสิ้นพระชนชีพลงไป พระองค์ดำรัสเอาไว้ ถ้าหากมากแม้เทพประธาน อายุพระน้องท่าน ครบ20 ชนสาเพลาใด จะได้เป็นกษัตริย์องค์ใหม่ เพื่อปกครองเสรภูมินคร สืบต่อจากพี่เทพราชต่อไป
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ กระหม่อมชั้นเทพฤทธิ์มีข้อสงสัย เสด็จพี่ในอายุยังน้อยยังหนุ่มยังแน่น ตำรับตำราพิชัยยุทธพิสงครามเสด็จพี่หาได้ไปลองใครไม่ แล้วจู่ๆจะมาผลัดเปลี่ยนกษัตริย์องค์ใหม่ น้องนะอายุยังน้อย ยังไม่เหมาะสมที่เป็นองค์พระมหากษัตริย์ความคิดของกระหม่อมฉัน กระหม่อมฉันอยากให้เสด็จพี่ปกครองเสรภูมิสืบต่อไปนะถูกต้องอยู่แล้วพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะเสด็จพี่เทพราช กระหม่อมฉันเทพประธานมีความคิดเห็นเช่นเดียวกับเสด็จพี่เทพฤทธิ์ เพราะว่ากระหม่อมฉันเทพประธานนั้นยังไม่ปรารถนาที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งศรีภูมินคร ทำไมเสด็จพี่เทพราชไม่ปกครองแผ่นดินเสรภูมิสืบต่อไปล่ะพะยะค่ะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ ก็เพราะว่าเรื่องนี้นั้น เป็นความประสงค์ของพ่ออยู่หัวที่อยู่ในพระบรมโกศ ก่อนที่พระองค์ท่านจะสิ้นสวรรคตลงไปนั้น เห็นแล้วซึ่งความเหมาะสมและถูกต้อง
นั่นแหละ
พ่อจะให้พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์แทนองค์เทพราช ก็เหมาะสมดีอยู่แล้วพระองค์จะขัดข้องไปทำไมเล่าพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะ แต่เกล้าหม่อมฉันเห็นว่าการครั้งนี้ไม่เห็นสม เพราะว่า องค์เทพราช ปกครองพื้นแผ่นดินเสนาภูมิมันก็ยาวนาน ประชาราษฎรก็อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ที่สำคัญ ศึกเหนือเสือใต้ ก็ไม่อาจหาว่าจะมีผู้ใดมากล้ำกายเรา แล้วเหตุไฉนและพระเจ้าค่ะ พระองค์ยังต้องผลัดเปลี่ยนแผ่นดินให้มันยุ่งยากเข้าไปอีก
นี่คุณพี่เดนแกไม่ได้ฟังและแกไม่ได้คิดตามเขาเลยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ทำไมกูจะไม่รู้เรื่องล่ะกูก็แย้งอยู่เนี่ยกูรู้เรื่อง
คือพระองค์ท่านเนี่ยเจ้าเหนือหัวที่เขาตายไปแล้วในที่เขาอยู่ในเจดีย์เนี่ยเขาสั่งเอาไว้ว่าให้ผลัดเปลี่ยนแผ่นดินกันไปปกครองคือแบ่งกันปกครองเข้าใจไหม
มึงได้ฟังบ้างหรือเปล่า
ทำไม
ขนาดพูดมึงยังพูดผิดเลย
พูดผิดอะไร
เขาไม่ได้เรียกใจดีเฉย
เขาเรียกอะไร
เขาเรียกพระบรมโกศ
อ๋อไอ้ยันแหลมนะ
ยอดแหลมๆนั่นแหละ
สงสัย
ขอบใจมากนะทุกคน ที่ออกความคิดเห็นกันในครั้งนี้ แต่การข้าที่ข้าคงจะขัดไม่ได้เพราะเป็นความประสงค์ขององค์พ่ออยู่หัว เพราะฉะนั้น ขอให้เป็นไปตามคำดำรัสของพระองค์ท่านกันแล้วกัน
เสด็จพี่เพคะ แผ่นดินเสรภูมิของเรานั้น ปกครองด้วยหลักทศพิธราชธรรมสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีแล้วแต่เสด็จพี่จะเห็นสมควรเถอะเพคะ
จะพูดถูกต้องแล้ว กษัตริย์ฝ่ายขวาเท่านั้น ต้องเป็นผู้ครอบครองราชสมบัติสืบต่อสมเด็จพระราชบิดาต่อไป
ขอบคุณ
นั่นคือ
มอบรายกับสอนรามนะครับขอบคุณครับ
เทพประธาน แต่พระน้องท่าน
พะยะค่ะ
ที่มีเรื่องเรียนบอกกับเจ้าให้รับรู้เอาไว้ ซึ่งณตอนนี้ เจ้ามีคู่มั่นคู่หมายอยู่แล้ว ให้นามว่าขวัญชนก อยู่เมืองพระเจ้าอาเดชอุดมนั่นคือแผ่นดินโลวิสัย ต่อจะเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ปกครองเสรภูมิพระน้องท่านเนี่ยต้องแต่งงานซะก่อน
ไปไม่กล้าพะยะค่ะ
เอาละ ในเมื่อทุกคนรู้เรื่องของทุกคนแล้ว วันนี้พอแค่นี้ก่อน ท่านน้านรงศักดิ์รับคำสั่งแล้วปฏิบัติตาม เมื่อเสร็จสิ้นจากงานแต่งของเทพประธานแล้ว หลังจากนี้อีก7 วัน จงไปสร้างพระพิธีขึ้นมาใหม่ข้าพเจ้าเทพราชจะทำการผลัดเป็นกษัตริย์องค์ใหม่จากข้าเป็นเทพประธานเพื่อปกครองเสรภูมิต่อไป ทุกคนเข้าพัก
ท่านพี่เทวริศ คุณพี่เลนมหาเล่นเปรียบข้าพเจ้าไปก่อนนะ
ดีใจด้วยนะ ดวงพร
ผมฉันขอตัวนะเพคะ
ราชครู
ผู้เจ้าค่ะ
เห็นหรือเปล่า เป็นไปตามที่คิดไว้ไม่มีผิดเลย เสด็จพี่เทพราช เรียกไอ้เทพทานแต่ละคำไปไง พระน้องท่านพระน้องท่าน บัลลังก์นี้ก็จะยกให้มัน แล้วดวงพรด้วย พอรู้ว่าไอ้เทพทานมีคุ้มมันก็น้ำตาเข้าน้ำตาออก ทั้งที่ข้าพเจ้าเทพนี้ก็แอบรักอยู่
ขอเดชะ และพระองค์จะทรงเป็นห่วงไปใยเลยพระเจ้าค่ะ ตอนนี้ ก็เท่ากับว่าเป็นโอกาสดีของพระองค์แล้วไม่ใช่หรือ ในเมื่อพระองค์แอบรักพระหลานหลวงดวงพร และตอนนี้ดวงพรกำลังอกหัก คงกำลังนั่งร้องไห้อยู่ในอุทยานหลวงไปสิพระเจ้าค่ะไปปลอบใจพระหลานหลวงดวงพรซะเลย
แล้วถ้าดวงพรไม่ยอมอ่ะ
ไม่ยอมก็ปั้มทำเมียซะเลยเท่านี้ก็ไม่มีปากมีเสียงแล้วพระเจ้าค่ะ
เอาละครับ
ดีเลย ขอบใจมากนะเจ้าครูแต่ถ้างานนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วเจ้าครูต้องช่วยด้วยนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงก้ามังฉันคอยช่วยพระองค์อยู่แล้วพระเจ้าค่ะ
ได้ แกแน่ใจเหรอราชครู
แน่ใจสิว่ามึงคอยดูก็แล้วกัน
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้องชมการแสดง